はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์โซเลียซันครับผมก็สู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสกิลอันใหม่ของแต่ละคลาสกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอัปเดตจากวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับภูมิภาค Retem นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสกิลใหม่กันด้วย ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงสกิลใหม่ของตัวคลาส Hunter กับ Fighter กันนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากคลาส Hunter ก่อนกันละกันนะ ก็เริ่มกันที่สกิลตัวแรกกับสกิลที่มีชื่อว่า Hunter Art Parry Advanced อันนี้จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill หรือก็คือเป็นสกิลติดตัวนะครับ แล้วก็เป็นสกิลที่ Main Class เท่านั้นถึงสามารถใช้งานได้ แล้วก็ยังส่งผลเฉพาะต่ออาวุธของคลาส Hunter เท่านั้นด้วยนะครับ ก็คือจะส่งผลแค่ตัวอาวุธ Arsoz Violent แล้วก็ Partisan นะครับ ผลของสกิลตัวนี้ก็คือเมื่อทำ Hunter Art Just Parry ซึ่งในฝั่งโซกบอลเนี่ยจะเรียกว่า Hunter Art Perfect Parry นะครับ ได้สำเร็จเมื่อไหร่จะทำให้เราเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ คือสกิลเนี่ยมันจะเป็นสกิลที่มันจะไปเสริมให้กับตัว Hunter Art Perfect Parry ที่ทำให้เราเนี่ยมีการแบบว่าสามารถปัด damage ของศัตรูได้ แต่เนี่ยจะให้เราเป็นอมตะนั่นเองนะครับ แต่ว่าจากที่ทำการทดสอบมาเนี่ยมันจะมีแค่จังหวะที่แบบมัน perfect จริงๆนะถึงสามารถส่งผลได้ แล้วก็บางท่าการโจมตีของศัตรูเนี่ยถ้าหากว่าแบบเป็นการโจมตีแบบอาค้างยาวๆอ่ะมันก็จะมีการได้รับความเสียหายกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการฝึกใช้งานแล้วก็ต้องดูสถานการณ์ในการใช้กันด้วยนะครับสกิลต่อไปนะครับกับสกิลที่มีชื่อว่า Sword Art Charge Avenger อันนี้จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill เหมือนกัน แล้วก็เป็นสกิลที่ใช้งานได้เฉพาะกับ Main Class แล้วก็เฉพาะอาวุธ Sword ดาบใหญ่เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือเมื่อชาร์จ พี เอ ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วถูกโจมตี จะทำการออก พี เอ ที่ชาร์จออกไปโดยอัตโนมัติด้วยการใช้ Hunter Art Avenger นะครับ ซึ่งก็เป็นสกิลที่คล้ายๆกับเมื่อกี้นี่แหละครับ มันจะมาสืบเนื่องกับตัว Hunter Art Avenger ซึ่งเป็นสกิลที่เมื่อเรามีการปล่อย พี เอ แบบตรงจังหวะกับศัตรูโจมตีมันเนี่ยมันจะสามารถทำการปัดในเรื่องของ damage ได้ ซึ่งทีนี้นะครับถ้าหากว่าเราใช้งานตัวอาวุธซ้อนเนี่ยแล้วเรามีการชาร์จ พี เอ นานระดับหนึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีการออกท่าโดยอัตโนมัติเลยในกรณีที่เราถูกโจมตีนั่นเองนะครับซึ่งจะเหมาะมากสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราปล่อยจังหวะแบบไม่ตรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าสกิลตัวนี้นะครับมันมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่นะก็คือในเรื่องของการชาร์จที่ว่านี้นะครับมันต้องนานระดับหนึ่งนะซึ่งเราสังเกตได้จากการที่มือของตัวละครของเรานะครับมันจะมีแสงแบบเป็นวงกลมออกมาเลยก็คือถ้าหากว่าเราเห็นแสงตรงเนี้ยออกมาแล้วแสดงว่าตอนนี้สกิลตัวนี้นะครับ Sword Art Charge Avenger พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองหมายความว่าจะมีการตอบโต้โดยอัตโนมัติถ้าหากเรามีการถูกโจมตีนั่นเองนะครับก็คือสังเกตตรงตัวมือแหละว่ามีแสงออกมาไหมถ้ามีแสงเนี่ยก็ถือว่าพร้อมใช้งานในเรื่องของการแบบเคาน์เตอร์โดยอัตโนมัตินะครับ สกิลต่อไปนะครับกับสกิลที่มีชื่อว่า Wire Anchor Avenger ก็เป็นสกิลแบบ Passive Skill แล้วก็ยังใช้งานได้เฉพาะต่อ Main Class แล้วก็อาวุธ Wire Lance เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือเมื่อทำ Hunter Art Avenger สำเร็จ แล้วใช้ Weapon Action ต่อจาก พี เอ ตัวนั้น พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยังคงอยู่กับผลของสกิล Hunter Art Avenger นะ ที่เป็นการกดใช้งาน พี เอ ในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาพอดี จะสามารถปัดในเรื่องของ damage ได้ ซึ่งสำหรับตัวอาวุธ Wire Lance นะครับ ถ้าหากว่ามีการกดใช้งาน Weapon Action ต่อจากนั้น พลังโจมตีของ Weapon Action เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า เท่ากันเลย แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายของคลาส Hunter ในครั้งนี้นะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Partisan Parry Anasa Assault หรือ Partisan Parry Alternate Assault นะครับ เป็นสกิลแบบ Passive Skill เหมือนกัน แล้วก็สามารถใช้งานได้เฉพาะต่อ Main Class แล้วก็อาวุธ Partisan เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือเมื่อกด Weapon Action ป้องกันการโจมตีได้สำเร็จ Assault Charge พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตัวสกิล Assault Charge นะครับ เป็นสกิลที่หลังจากที่เรามีการกดใช้งาน พี เอ ตัวไหนก็ได้ และเรามีการกดใช้งาน Weapon Action เนี่ย มันจะเป็นการใช้งานท่า Assault Charge นั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลตัวเนี้ยก็คือถ้าหากว่าเรามีการป้องกันการโจมตีได้สำเร็จแล้วปุ๊บ แล้วเรามีการใช้งานตัว Assault Charge พลังโจมตีของ Assault Charge อันนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือแรงขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็สกิลตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องกดต่อเนื่องนะ คือถ้าหากว่าเป็นสกิลตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขประมาณว่าให้เราต้องกดต่อเนื่องเท่านั้น แต่สกิลตัวนี้ถ้าหากเรามีการป้องกันเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็สามารถโจมตีท่าอื่นอะไรไปก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยมาใช้งาน Assault Charge เนี่ยมันก็สามารถ Active Skill ได้เหมือนกัน ก็คือมีการเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสกิลตัวนี้ก็เลยจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องกดต่อเนื่องก็สามารถเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิลของคลาส Fighter กันบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่สกิลตัวนี้ สกิลตัวแรกกับสกิลที่มีชื่อว่า Limit Break พี พี Recovery อันนี้ก็จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill นะครับ แล้วก็ยังส่งผลเฉพาะต่อ Main Class แล้วก็ส่งผลเฉพาะต่ออาวุธของคลาส Fighter เท่านั้นด้วย ผลของมันก็คือเมื่อสกิล Limit Break หรือในฝั่งโซ่ Global เนี่ยก็คือตัว Overload นะครับทำงานอยู่จะฟื้น พี พี ตามปกติ และการฟื้น พี พี จากการโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อมีการใช้งานตัวสกิล Overload เนี่ยผลของการฟื้น พี พี สองอย่างนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นมาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเร็วขึ้นมาอีกเท่าตัวกันเลยนะครับ แต่ก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าการเพิ่มการฟื้น พี ในครั้งนี้จะเพิ่มเฉพาะในช่วงเวลาที่ตัวสกิล Overload มีการทำงานอยู่เท่านั้นนะ สกิลต่อไปนะครับกับสกิลที่มีชื่อว่า Dagger Spin Accel เป็นสกิลแบบ Passive Skill แล้วก็ยังใช้งานได้แค่ตัว Main Class แล้วก็อาวุธ Twin Dagger เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือหลังจากใช้ Weapon Action ให้กดโจมตีปกติในจังหวะที่ถูกต้องจะเป็นการใช้ผลของสกิล Acceleration Drive นะครับ ซึ่งสกิล Acceleration Drive เนี่ยก็คือสกิลที่อยู่เหนือสกิลตัวนี้แหละครับ มันเป็นสกิลที่แบบต้องมีการอัพต่อกันมานะ แล้วก็ผลของสกิล Acceleration Drive นะครับ มันคือให้เรากดใช้งาน พี เอ ตัวไหนก็ได้ แล้วก็เมื่อ พี เอ ตัวนั้นจบแล้วปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันจะมีจังหวะแสงขึ้นมาที่ตรงตัวละครของเรานะครับ ซึ่งแสงมันจะเป็นแนวนอนนะ ในจังหวะนี้เนี่ยถ้าหากเรามีการกดโจมตีปกติ มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวสกิล Acceleration Drive เนี่ยมันมีผลแค่หลังจากที่เรามีการกดใช้งาน พี เอ แต่ว่าตัวสกิล Dagger Spin Accel ตัวนี้จะทำให้หลังจากที่เรามีการกดใช้งาน Weapon Action เนี่ยมันก็จะมีแสงขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือก็คือเราสามารถพุ่งเข้าไปโจมตีได้หลังจากที่มีการกดใช้งาน พี เอ หรือว่าจะเป็นการใช้งาน Weapon Action ก็ได้นั่นเองนะครับ สกิลต่อไปกับสกิลที่มีชื่อว่า Saber Grace พี พี Gain อันนี้จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill เหมือนกัน แล้วก็ใช้งานได้แค่เฉพาะ Main Class แล้วก็ส่งผลแค่ตัวอาวุธ Double Saber เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือการโจมตีของคาไมทาจิหรือก็คือลมพายุนะครับ ในระดับที่ สอง จะเพิ่มการฟื้น พี พี ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ขออธิบายสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ตัวอาวุธ R Double Saber นะครับ มันเป็นอาวุธที่ถ้าหากมีการกดใช้งาน พี เอ ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิดลมพายุขึ้นมา ซึ่งตัวเกมอ่ะจะเรียกว่าคาไมทาจินะครับ ซึ่งลมพายุอันนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันขึ้นไประดับสองหรือก็คือมันกลายเป็นแสงสีม่วงเนี่ย มันก็สามารถทำการโจมตีได้แรงขึ้นใช่ไหมซึ่งทีนี้นะครับ ตามปกติถ้าหากว่ายังไม่มีการอัพสกิลตัวนี้เนี่ย การโจมตีของตัวลมพายุระดับสองนั้น จะไม่มีการฟื้น พี พี เลยนะครับ แต่ถ้าหากมีการอัพสกิลตัวนี้ไปแล้วปุ๊บ ในการโจมตีกับจำนวนฮิตของตัวลมพายุอันนี้เนี่ยจะสามารถฟื้น พี พี ได้ ซึ่งจะเพิ่มให้ฮิตละ สอง พี พี นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราไปอยู่ดง monster เลยเนี่ย แล้วก็พายุแบบอันมีการโจมตีโดนเนี่ยก็จะฟื้นแบบทีละสองต่อฮิตกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายของคลาส Fighter ในครั้งนี้นะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Knuckle Art Combo พี พี Save ก็จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill ใช้งานได้แค่ Main Class เท่านั้น แล้วก็ยังส่งผลแค่ตัวอาวุธหมัด Knuckle เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือ เมื่อใช้ พี เอ โจมตีอย่างต่อเนื่อง จะใช้ พี พี น้อยลงตามจำนวนครั้งที่โจมตีนะครับ ก็ตรงตัวเลยนะ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งาน พี เอ แบบซ้ำๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีการใช้งาน พี พี ที่น้อยลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลตัวเนี้ยมันจะสามารถอัพได้สามเลเวลก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เลเวลแรกเนี่ยจะมีการลดการใช้งาน พี พี ลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสามอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสกิลตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นดาบสองคมครับ คือมันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียตอนที่เรามีการอัพในเรื่องของสกิลเหมือนกันนะ ก็คือตอนเลเวลแรกนะครับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ limit การลด R สูงสุดอยู่ด้วย ก็คือถ้าหากว่าเรากดไปทีนึงเนี่ยจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะบวกไปทีละห้า ทีละห้า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า max ตรงนี้เนี่ยตอนเลเวลแรกจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือก็คือถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะลดการใช้งาน พี พี เนี่ยแบบเต็มที่จากสกิลตัวนี้จริงๆเนี่ยก็คืออัพแค่แต้มเดียวก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีต่อเนื่องไปเนี่ยอย่างต่ำเลยนะคือ สิบสอง ครั้งเพื่อให้จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็สำหรับตัวเลเวลสองนะครับเราต้องมีการโจมตีเนี่ยทั้งหมด ห้า ครั้งนะ ก็คือมันจะเป็น แปด ห้า สี่สิบ ใช่ไหมก็คือให้เราทำการโจมตี ห้า ครั้งเนี่ยจะสามารถใช้งานสูงสุดของตัวสกิลตอนเลเวลสองได้ แล้วก็สกิลเลเวลสามนะครับโจมตีแค่ สอง ครั้งเนี่ยก็คือจะเป็นการลดการใช้งาน พี พี ที่สูงสุดของสกิลตอนขั้นสามนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนนะ ว่าถ้าหากว่าต้องการจะแบบลดการใช้งาน พี พี แบบเต็มที่เลยเนี่ยก็คืออัพแค่แต้มเดียวพอ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่แบบอยากโจมตีบ่อยขนาดนั้นเนี่ยก็อัพแบบเป็นเลเวลสองเลเวลสามประมาณนี้นะครับบวกกับว่าในแผนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยในเรื่องของ พี พี ของผู้เล่นนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ถ้าหากว่าจะให้โจมตีแบบซ้ำๆถึง สิบสอง ครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างจะยากมาก พี พี ที่แบบว่าอาจจะต้องแบบแต่ สองร้อย พี พี เลยนะ ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยการทำให้ถึง สองร้อย พี พี ได้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมาก ก็เลยแนะนำว่าให้ประมาณสัก สอง หรือไม่ก็เรียกว่า สาม จะดีกว่านะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสกิลใหม่ของคลาส Hunter แล้วก็ Fighter นะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีมาให้ถึงคลาสละสี่สกิลกันเลยนะ แล้วก็สำหรับใน part หน้าก็จะเป็นสกิลอันใหม่ของตัวคลาส Ranger กับ Gunner กันบ้าง ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตะเน